สวัสดีครับ ก็มีคำถามเกี่ยวข้องกับเรื่องของยา NAC นะครับหรือว่า N-acetylcysteine นะครับว่า มันสามารถที่จะป้องกันปอดอักเสบได้หรือเปล่า แล้วก็กินป้องกันโควิดได้ไหม กินไปได้นานเท่าไหร่ มีผลเสียอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ายานี้คืออะไรแล้วเอาไว้ทำอะไรนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวรรณนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ยา N-acetylcysteine นะครับหรือว่ายา NAC ของเราเนี่ยจริงๆมันก็เป็นยาละลายเสมหะตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่ามันเป็นตัวยาที่ต้านอนุมูลอิสระได้นะครับ แล้วเราก็มีที่ใช้ในอีกกรณีหนึ่งคือยกตัวอย่างเช่นใน กินเป็นพาราเซตามอลที่ overdose มานะครับ เราก็สามารถใช้ยาตัวนี้เป็นยาฉีดหรือยากินก็ได้นะครับ มันจะไปเพิ่มเอนไซม์ชนิดหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ต้องรู้จักชื่อก็ได้นะครับ มันจะเป็นการที่เราใช้รักษาภาวะนี้นะครับ หรือว่าภาวะตับอักเสบจากยาอย่างอื่น เราก็จะใช้ ตัว NAC เนี่ยได้นะครับ มาเพราะว่ามันไปสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วมันก็เป็นการเพิ่มเอนไซม์ตัวหนึ่งในร่างกายเราทำให้ไปจัดการกับภาวะการอักเสบต่างๆ ได้นะครับ ตรงนี้จึงเป็นที่มาของการที่ว่าทำไมเราถึงอยากเอายาตัวนี้มาใช้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามยาตัวนี้มันไม่ได้ป้องกัน ไม่ให้ปอดอักเสบจากโควิดเกิดขึ้นนะครับ มันเอาไม่อยู่อยู่ดีนะครับโควิดถ้าจะเกิดปอดอักเสบมันก็เกิดนะครับ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะป้องกันการติดโควิดได้ ไม่สามารถทำให้โควิดมันดีขึ้นได้ แล้วก็ไม่ได้สามารถทำให้โควิดมันหายเร็วขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้ตัดไปจากหัวได้เลยนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์แบบนั้นนะฮะ แต่ที่มันมีประโยชน์ก็คือว่า ถ้าท่านมีเสมหะแล้วมันเหนียวเนี่ย มันจะช่วยในการละลายเสมหะทำให้เสมหะมันออกมาได้ง่ายขึ้น ถ้าเรามีโควิดแล้วเสมหะมันไอออกมาไม่ได้เนี่ย นานๆมันคั่งอยู่ในปอดเราก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อแทรกซ้อนได้ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเรากินยาตัวเนี้ยไปละลายเสมหะแล้วเราไอมันออกมาได้ตรงนี้ก็ช่วยนะครับ ส่วนบางคนก็บอกว่าก็ในเมื่อมันเป็นยาที่เราต้านอนุมูลอิสระแล้วในช่วงที่เรามีการอักเสบจากโควิดเนี่ยอนุมูลอิสระออกมาเต็มไปหมดเลย ซึ่งอันนี้ถูกนะครับ อนุมูลอิสระมันเป็นสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อที่จัดการเชื้อต่างๆ แต่ว่า ถ้ามันมีมากจนเกินไปมันก็จัดการกับร่างกายเราด้วย มันทำลายร่างกายเราได้ด้วยนะครับ ดังนั้นการกินไอ้ตัวเนี้ยมันก็อาจจะไปพอช่วยบรรเทาไม่ให้มันเยอะมากน้อยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่มีงานวิจัยว่ามันได้ผลแน่ๆนะครับ แล้วงานวิจัยบางงานที่ออกมามันก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยทางการแพทย์เรายังไม่เชื่อไม่ปักใจเชื่อว่ามันสามารถช่วยอะไรได้นะครับ แต่ถ้าจะกินก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ บางคนกินไปเยอะๆเนี่ยอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ ถ้ากินในปริมาณที่เหมาะสมตามฉลากที่เขาบอกเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ กินตัวนี้ก็กินได้ระยะยาว ส่วนใหญ่เวลาโดสที่กินเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 600 มิลลิกรัมนะครับ เช้าเย็นนะฮะ ก่อนหรือหลังอาหารก็แล้วแต่นะครับ สามารถทำได้นะฮะ แล้วก็กินไประยะเวลานานๆ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำให้เกิดการสะสมในร่างกาย ไม่ได้ทำให้ตับมันมีการอักเสบ หรือมีปัญหาแต่อย่างใด ก็สามารถกินระยะยาวได้ แต่อย่างที่บอกคือประโยชน์เนี่ยไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลยด้วยซ้ำไป แล้วก็ท่านที่คิดว่าจะกินเพื่อป้องกันปอดอักเสบ เพื่อป้องกันต่างๆเนี่ย ท่านยังคงจะต้องใช้วิธีการอื่นๆอีกนะครับ เช่น แน่นอนว่าถ้าเกิดกินตัว NAC ไปแล้วเนี่ย จะไม่ใส่หน้ากากก็ไม่ได้ จะไม่ล้างมือก็ไม่ได้นะครับ จะต้องทำทุกอย่างเหมือนปกติที่ท่านทำอยู่ คือใส่หน้ากากล้างมือ รักษาระยะห่าง ฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยเป็นต้น คือจะต้องทำไว้ตลอดเวลานะครับ ไม่สามารถเอายาตัวนี้มาทดแทนได้ว่าท่านไม่ต้องใช้นะครับ ตรงนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนท่านที่เป็นโควิดมาแล้วนะฮะ จะกินแต่ไอตัว NAC อย่างเดียวได้ไหมก็ไม่ได้อีกนะครับ คือตัวนี้มันเป็นตัวเข้ามาเสริมเฉยๆ ท่านยังต้องรักษาด้วยวิธีอื่น เช่น ท่านทานฟ้าทลายโจร ท่านทานฟาวิพิราเวีย หรือยาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทานนะครับ ก็ทานควบคู่กันไปนะครับ ไม่ใช่ทานตัวนี้เดี่ยวๆนะครับ มันช่วยไม่ได้นะครับ หรือท่านที่อยากจะเอายาอย่างอื่นมากิน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่ามันดีทั้งหลายนะครับ ซึ่งตอนนี้มีโฆษณาออกมาเต็มไปหมด ยาพ่นจมูก ยาพ่นปาก ยาป้องกัน ยาโฮมิโอ หรืออะไรพวกนี้จะกินจะใช้ก็ได้นะครับ ไม่ได้มีข้อห้ามแต่อย่างใดนะครับ ท่านศึกษายาตัวนั้นให้ดีซะก่อนว่ามันไม่มีผลข้างเคียงอะไรที่ท่านรับไม่ได้ และท่านจะใช้ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับ แต่จะต้องใช้ควบคู่กับการรักษาหลักด้วยนะครับ ไม่สามารถหยุดการรักษาหลักได้ ไม่สามารถเอามาทดแทนกลุ่มฟ้าทลายโจร ฟาวิพิราเวีย หรือยาไทเลนอล พาราเซตามอล พวกนี้ทดแทนไม่ได้นะครับ มันจะต้องกินควบคู่กันไป แล้วก็การดูแลตัวเอง จะต้องดูแลเหมือนก็ท่านไม่ได้กินยาตัวนั้นนะฮะต้องดูแลเหมือนกันทุกประการนะครับ นั้นท่านที่อยากจะใช้ไม่ห้ามนะครับ ใช้ได้ในกรณีของ NAC เนี่ยใช้ได้ผลข้างเคียงแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ กินระยะยาวเป็นปีได้ไหมได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถทำได้ แล้วปกติผมก็ให้ในโรคบางโรคอยู่แล้วด้วยนะครับ ตัวนี้กินระยะยาวไม่มีผลเสียอะไรไม่ได้ทำลายตับนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยเช่นกันนะครับ ไม่มีเหตุผลไม่มีงานวิจัยว่ามันช่วยชัดเจนนะครับ ที่งานวิจัยที่มีที่ผมอ่านมาก็ เป็นงานวิจัยที่ทำได้ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ได้อยากแนะนำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็คือ อยากจะให้คิดว่าท่านใช้ได้นะครับ อย่าหวังผลกับมันมากจนเกินไป อย่าเชื่อในมันมากเกิน อย่าเชื่อในประสิทธิภาพของมันมากจนเกินไปแค่ว่าท่านเป็นโควิดแล้วท่านกินเข้าไป1เม็ดเช้าเย็นแล้วมันไม่ดีขึ้นงั้นกินมัน5เม็ดเช้าเย็น5เม็ดเช้ากลางวันเย็นอย่าทำแบบนั้นครับ มันจะมีปัญหาได้นะครับยังไงตรงนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ